อ้าววันนี้ผมจะพามาชมห้องเครื่องนะผมของเจ้า BMW นะผม E93 นะ Convertible นะผม ชุดแต่ง part M รอบคันนะคันนี้นะ เปิดไว้แค่1,090,000 บาท ผมขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีนะผมไม่มีเวลามาเรามีบริการสไลด์ส่งให้นะ นี่คุณดูได้เลยคุณดูได้เลยนะห้องเครื่องสไตล์กู๊ดคาร์รถซิ่งแห้งทุกคันครับผม ผ่านมือเคออสแล้วรับประกันได้ครับ สวยทุกคันแน่นอนนะครับ แห้งๆเนียนๆเลยผมใครที่หาอยู่นะห้ามพลาดนะ อย่าให้ตัวเองรู้สึกแต่เสียดายนะผมเวลาขายไปแล้วนะ ให้คนอื่นรู้สึกเสียดายบ้างผมชักช้าไม่ได้การนะคิดนานเพื่อนเอาไปขับกันหมดแล้วนะครับนี่ดูสีเสือนี่เงาเงาช้ำๆทุกคันครับผม เคลือบไปให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ เป็นหลังคาแข็งนะผมเป็นตัวหลังคาแข็งด้วยนะเปิดตัวหลังคาแข็งโอ้โห ภายในแดง ว้าวจัดนะผม หรูหรานะผมหมาไม่กล้าเห่านะฮะตอนนี้ เกียร์ออโต้ครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับ push start ครบจบเลย ภายในแดง โอ้โห เปิดมานี่กลิ่นนี้ BM นี่รู้เลยนะผม กลิ่นนี้เป็นเอกลักษณ์มากนะผมกลิ่นเบาะหนังเขานะ ใครที่เคยใช้รถ BM อยู่จะรู้เลยนะผม คันนี้ปี 11.12 ด้วยนะครับ เปิดไว้แค่1,090,000 บาท ผมขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีนะผม ชุดแต่งเป็น part M รอบคันด้วยนะครับผม คุ้มมาก ๆ นะ 0994562455 ผมหรือ add ไลน์มาที่ ID Line @AOD456 นะครับ จบแน่นอน ไม่มีเวลามาเรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงห้องนอนกันเลยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ